สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel 24 กันยายน วันนี้เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ หรือยัง หากยังไม่ได้เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ รีบเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ ท่านจะรู้สถานะของท่านเลย ว่ากรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังจะโอนเงินสด 10,000 บาท ให้ท่านผ่านบัญชีพร้อมเพย์วันไหน เข้าไปตรวจสอบตรวจเช็คได้เลยนะครับ ผ่านเว็บไซต์ e-social Service นะครับ ระบบบูรณาการสวัสดิการสังคม หรือเข้าไปที่ Google พิมพ์โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ 2567 ท่านคีย์หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักเข้าไป แล้วท่านจะเห็นชัดเจนนะครับ หากขึ้นแบบนี้ชัวร์ท่านจะได้รับเงินสด 10,000 บาทอย่างแน่นอน อย่างเช่น กรณีที่มีเลขบัตรเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วย 7 หากท่านคีย์เข้าไป ระบบจะขึ้นแจ้งชัดเจน โอนเงินวันที่ 27 กันยายน 2567 และในกรณีที่ท่านมีเลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลข 1 เวลาท่านคีย์บัตรประจำตัวประชาชนเข้าไป ก็จะขึ้นชัดเจนว่าโอนเงินนะครับให้กับนะครับผู้ที่มีสิทธิ์ วันที่ 26 กันยายน 2567 หากท่านมีเลขบัตรประจำตัวประชาชน ลงท้ายหมายเลข 0 เวลาท่านคีย์นะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่านเข้าไปตรวจสอบผ่านระบบ ระบบจะขึ้น โอนเงินวันที่ 26 โอนเงินวันที่ 25 กันยายน 2567 ซึ่งระบบจะขึ้นแค่วันโอนเงิน วันที่เท่าไหร่ หากระบบขึ้นโอนเงินวันที่เท่าไหร่ ชัวร์ขึ้นแบบนี้ท่านจะได้รับเงินสด 10,000 บาท โอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ของท่านแน่นอน รีบเช็คกันนะครับ ขึ้นแบบนี้ชัวร์รับเงินสด 10,000 บาท หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ